สวัสดีครับรหัสดาว78รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงปี 2565 นะครับประจำเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ลาภผลล้นเหลือเรื่องดีๆเนี่ยก็เหลือล้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ในช่วงท้ายเดือนนะครับของเดือนมีนาคมนะครับ ก็จะมีการย้ายของดาวที่สำคัญดวงหนึ่งก็คือดาวพระราหูนะครับนานๆย้ายกันทีนะครับต้องสำคัญเลยครับแล้วก็อะไรไม่เท่าดาวย้ายมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษครับก็เรียกได้ว่า ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวลาภผลนะครับของชาวลัคนาราศีเมษดังนั้นการที่เคลื่อนมาทับลัคนานี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะดังนั้นเนี่ยก็มองแล้วเนี่ย ก็จะได้รับผลดีจากการที่ลาภผลมันจะเข้าสู่ตัวของคุณได้ง่ายนะครับเข้าสู่ตัวคุณได้ง่ายทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงเดือน เมษายนเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนย้ายของดาวหลายๆดวงเลยทีเดียวนะหลายๆดวงเลยทีเดียวเข้าสู่ภพลาภผลของท่านนะครับก็อย่างดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินก็เข้าสู่ ลาภผลของท่านในวันที่1เมษายนนะครับและแม้แต่ดาวประจำตัวของท่านเองนะครับก็จะเคลื่อนเข้าสู่ ภพลาภะด้วยนะครับในวันที่7เมษายนดังนั้นเนี่ย ลาภมันจะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยครับตอนที่เคลื่อนมานี่เรียกได้ว่าจังหวะโอ้โห แลกเรือนกันด้วยนะครับน่าจะได้อะไรดีๆได้อะไร มากๆกันเลยฮะในช่วงตรงนั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลที่เป็นลาภและเป็นผลต่างๆลาภผลอาจจะมาในหลายรูปแบบนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานด้วยเพราะอย่าลืมว่านะดาวเสาร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับก็ยังมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่โดยที่ไม่มีใครไม่มีอะไรมารบกวนแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกษตราธิบดีล้วนๆนะครับถ้าจังหวะดาวไม่พักองศานะครับเรียกว่าเดินหน้าอยู่ก็ถือว่า ได้รับผลดีนะครับดังนั้นการงานลาภผลและการเงินอะไรต่างๆเหล่านี้ดูแล้วมีแนวโน้มไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าสอดคล้องกันจริงๆนะครับยิ่งในช่วงเดือน มิถุนายนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจังหวะที่ ดาว ศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินเนี่ยมาทับตัวด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าจังหวะนี้สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย ในมุมที่มองจากด้านนี้เนี่ยนะฮะเจ้าก็จะเห็นได้ว่าเรื่องชัดๆคือเรื่องลาภผลและเรื่องเงินเนี่ย มันชัดกว่าเรื่องอื่นๆนะครับจริงอยู่ครับมันอาจจะมี จังหวะที่ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าสู่ภพวินาศด้วยนะครับแต่ว่าการที่เข้าสู่ภพวินาศของดาวพฤหัสรวมไปถึงการที่ดาวอังคารดาวประจำตัวเข้าสู่ ภพวินาศด้วยเนี่ยมันก็เป็นแค่ช่วงคือผลอัตนาเฉพาะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยผลมันก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆเพราะว่า ดาวอังคารเองก็ไม่ได้อยู่นานนะครับจริงอยู่ดาวพฤหัสอาจจะอยู่นานสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ผลของมันก็คงจะไม่ยาวนานอะไรสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าตอนต้นเนี่ยนะจังหวะช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยนะโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวนะ อาจจะต่อเนื่องมาถึงช่วงต้นมิถุนาเลยด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นก็ขอให้ได้รับกันมากๆนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้รับคำพยากรณ์นะครับผ่านไพ่ทาโร่นะครับไพ่ทาโร่แถวบนก็แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแถวล่างก็จะแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากไพ่แถวบนก็จะเห็นได้ว่า ท่านก็ผ่านมาเยอะครับหลายเรื่องราวมีทั้งความผิดหวังมีทั้งความหม่นหมองนะครับแล้วก็ผ่านเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายนะครับแล้วก็จะมีบางช่วงนะครับที่ท่านก็ จะได้รับความพึงพอใจนะครับจากสิ่งที่ท่านทำอยู่ด้วยนะครับ มันสลับสลับกันไปคือสิ่งที่เรียกได้ว่าได้มาเนี่ยก็จะมีบางอย่างที่เรียกได้ว่าท่านไม่สามารถที่จะรักษามันเอาไว้ได้นะครับจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ก็เรียกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับก็นำมาซึ่งความรู้สึกหดหู่นะครับแล้วก็ ผิดหวังกันเลยทีเดียวนะครับแต่สำหรับชาว ลัคนาราศีเมษผู้แข็งแกร่งนะครับก็เรียกได้ว่าเสียแล้วเสียไปนะครับทำใหม่ก็ได้ไม่เห็นแปลกอะไรตรงไหนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ที่เป็นไพ่ตอนจบนะของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะก็จะกลายเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามาเริ่มใหม่ก็ได้นะครับก็เริ่มจากความ ต้องการเริ่มจากความเข้าใจที่มีอยู่นั่นแหละนะครับจากสิ่งที่เหลืออยู่นะเอามาเป็นตัวเริ่มต้นเอาเป็นที่เรียกเอามาเป็นสารตั้งต้นของปฏิกิริยากันต่อไป ก็สถานการณ์ใน แนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยนะฮะแน่นอนครับจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องมีการคิดการเปลี่ยนแปลงและก็คือ การตัดสินใจ ท่านก็ยังมีภาวะที่เรียกได้ว่าลังเลอยู่บ้างแหละครับแต่เมื่อมีไพ่สองดาบขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าต้อง ตัดสินใจ ต้องตัดสินใจไปในทางใดทางหนึ่งคือทางเลือกที่เป็น2เนี่ยนะฮะมันไม่สามารถที่จะ ใช้ทางเลือกทั้งสองได้คือถ้าท่านสามารถที่จะ เลือกแล้วก็ตัดสินใจได้เนี่ยนะฮะในลำดับถัดมาเนี่ยก็จะมีไพ่ Emperor ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยเรียกว่าสัญชาตญาณในการเลือกความเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านทำเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยได้เดินทาง ไปสู่ความสำเร็จนะครับไปสู่ความสำเร็จนะครับขอให้เชื่อมั่นนะใน สัญชาตญาณขอให้เชื่อมั่นในสติปัญญาและความคิดของตัวท่านเองนะครับเพราะว่ามันยังมีไพ่หนึ่งดาบนะซึ่งเรียกได้ว่า เป็นสติปัญญาเป็นความสำเร็จที่ เหมือนฟ้าประทานมาให้เนี่ยนะโอ้โหมามีดาบนะมีมงกุฎอยู่ตรงนั้นด้วยนะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ท่านจะตัดสินใจแล้วตัดสินใจได้ถูกได้พบความสำเร็จเนี่ยมีมากทีเดียวแล้วก็การที่ ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยก็ได้9เหรียญเลยนะพอได้9เหรียญเนี่ยท่านก็จะมีความพึงพอใจกับทางเลือกความพึงพอใจกับสิ่งที่ท่านจะได้รับนั่นเองแล้วก็หลังจากที่ท่านได้รับความพึงพอใจจากทางเลือกของท่านแล้วเนี่ยท่านก็ยังมีโปรเจกต์ที่จะรวบรวมแล้วก็ยังทำต่อไปได้อีกนะดังนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันไม่จบเพราะว่ามันยังมีเรื่องให้ทำต่อเป็นความเจริญต่อไปข้างหน้าครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสเลือกเสี่ยงทายไพ่นะครับจากไพ่ทั้ง3กองนะครับเลือกมา1กองนะครับตัวผมก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับก็ ท่านก็จะสามารถใช้นะฮะ คำพยากรณ์แล้วก็คำตอบเนี่ยไปเป็นแนวทางในการที่จะตัดสินใจแล้วก็ตอกย้ำเรื่องที่เป็นทางเลือกที่ท่านได้เลือกมาแล้วว่ามันจะมีแนวทางหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ ตามที่ท่านคิดหรือไม่ มาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่กันนะครับ ครับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือนะครับท่านได้ไพ่9ถ้วยครับไพ่9ถ้วยก็แสดงให้เห็นถึงว่าท่านได้รับผลอันเป็นที่น่าพึงพอใจทีเดียวนะเป็นไพ่9ถ้วยเดียวกับไพ่9ถ้วยในสถานการณ์ที่เคยผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าท่านตัดสินใจไปตามเส้นทางหรือแนวทางที่ท่านได้นึกอยู่ในใจแรงแต่ผลสุดท้ายท่านจะได้รับความพึงพอใจมีตัวเลือกมาให้ท่านเลือกมากมายนะครับมากมายทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีได้ไพ่อันนี้ดูแล้วสบายใจนะครับ ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือสุดท่านได้ไพ่8เหรียญครับการได้ไพ่8เหรียญก็คือท่านจะได้มีโอกาสทำสิ่งที่ท่านมีความชำนิชำนาญนะครับเรียกว่าทำกันไป เพลินนะ <laughs> ทำกันเพลินนะฮะทำกันไปได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับโดยจะเรียกได้ว่าไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยสนใจแต่สิ่งที่ท่านจะทำอยู่เลยทีเดียวนะครับ ถึงจะมีปัญหาถึงจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างระหว่างที่ท่านทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ท่านก็จะสามารถนะมีความ ใช้ความรู้ของท่านเนี่ยแก้ไขปัญหาจนลุล่วงไปได้นะครับ ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับท่านได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าท่านยังค่อนข้างจะเรียกได้ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกอะไรเลย <laughs> นะฮะคืออย่างน้อยเนี่ยเราต้องตัดสินใจเลือกอะไรบ้างแล้วนะครับคือมันไม่สามารถที่จะปล่อยเวลาให้ผ่านไปได้เรื่อยๆได้นะครับอันนี้ไพ่นี่ขึ้นมาเตือนเลยนะครับบอกว่าถ้าท่านไม่เลือกอะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้นะมันจะต้องเลือกอะไรสักอย่างนะครับใน 3-4 อย่างที่เขามาเสนอเนี่ยยังไงโอ้แทบจะต้องมาจับยัดใส่มือกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยขอให้ตัดสินใจครับเลือกไปในทางใดทางหนึ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ดำเนินต่อไปได้นะครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78สวัสดีครับ